ดาวพฤหัสโคจรลอยกลางฟ้าเข้าเรือนกัมมะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ส่งผลดีในเรื่องของธุรกิจการงาน จะเปลี่ยนแปลงจะพลิกผัน เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี เริ่มต้นในสิ่งที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเกิดความมั่นคงในชีวิตได้ ภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถือเป็นภาพรวมที่ให้คุณต่อชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างยิ่ง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีม้าทองครับ เป็นปีที่ผู้ที่มีความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยาน จะประสบความสำเร็จครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ครับ ดาวตรีเทพทั้งสามดวง พฤหัส เสาร์ ราหู จะมีการโคจรโยกย้ายครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมได้บอกไว้แล้วครับว่าปี หกแปด หกเก้า ทุกๆคนกัลยาณมิตรของผมทุกท่านครับ อะไรที่ไม่เคยได้เจอจะได้เจอ อะไรที่ท่านไม่เคยได้เห็น ท่านจะได้เห็นครับ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ก็จะเป็นไปได้ครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงจังหวะเวลาอีกหนึ่งปีครับ ที่จะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้น จะมีผู้สร้างความสำเร็จ จะมีผู้สร้างปรากฏการณ์ จะมีเรื่องราวสำคัญสำคัญในดวงชะตาระดับโลก ระดับประเทศนะรวมถึงบุคคลสำคัญสำคัญ จะเกิดเรื่องราวครั้งยิ่งใหญ่ ทั้งเรื่องราวที่เป็นมงคล เรื่องราวที่ดี และเรื่องราวที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จะต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะครับ เอาละครับ ทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คดวงชะตาชีวิตกัน ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านบ้าง เข้าไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
จากยาจกสู่การเป็นเศรษฐีป้ายแดง นี่คือคำจำกัดความของชาวลัคนาราศีพิจิกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พูดเอาคอนเทนต์หรือเปล่า มีโอกาสทางโหราศาสตร์เป็นอย่างนั้นจริงๆหรือ ผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพฤหัสเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและปัญญา และเป็นดวงดาวประธานมหาจักรพรรดิราชา แห่งฝ่ายสุภเคราะห์ที่เป็นผู้เปิดประตูบุญประตูความสำเร็จครับ ดาวดวงนี้พฤหัสนี้เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิก ก่อนหน้านี้ครับ ดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่เรือนมรณะ มรณะอริวินาศเป็นเรือนไม่ดี ทำให้เรื่องต่างๆของชาวลัคนาราศีพิจิกใครพื้นดวงดี ก็แย่ไม่มากแต่ดีไม่สุดใครพื้นดวงปานกลางหรือพื้นดวงเดิมตอนเกิดย่ำแย่เจอวิกฤตการณ์ในชีวิตได้เลยนะครับหรือเจอปัญหาต่างๆนานาโดยเฉพาะเรื่องรายรับรายจ่ายเรื่องการเงิน แต่เกณฑ์ตรงนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ห้าเดือนผ่านไปช่วงแรกอดทนก่อนนะครับหลัง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกเก้า ดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่เรือนสุภะได้เกณฑ์ที่เรียกว่าธนูเกณฑ์ส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีพิจิกในเรื่องของโชคลาภการเงินอย่างยิ่ง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกเก้า จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องโฟกัสต้องลุยต้องรีบต้องเอาจริงในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างเงิน สร้างรายได้ผลประโยชน์เข้าสู่ชีวิตของตนเองและครอบครัว แล้วก่อนหน้านั้นล่ะครับทำยังไงก่อนหน้านั้นตั้งแต่มกราถึงพฤษภาคมก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวพิจิกต้องเริ่มทุ่มเทแล้วเต็มที่แล้วครับแต่มันจะไปออกผลช่วงกลางปีปลายปี นี่เห็นไหมชาวลัคนาราศีพิจิกดาวการเงินจะยกพ้นจากเรือนมรณะที่มันแย่ที่สุดเข้าสู่จุดที่มันดีที่สุด ยังไม่เพียงเท่านั้นครับชาวลัคนาราศีพิจิก พระราหูปีนี้จะโคจรโยกย้าย และได้ตำแหน่งเกณฑ์อันสำคัญต่อชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างมาก ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พระราหูจะโคจรเข้าสู่มุมเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีพิจิกได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์กีตาเกณฑ์ ส่งผลให้ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์อุดมสมบูรณ์เกิดความสำเร็จเกิดความร่ำรวยจาก connection จากเพื่อนจากการทำโซเชียลมีเดีย จากการติดต่อสื่อสารพบปะผู้คนเดินทาง จากการนำตัวเอง เข้าไปสู่พื้นที่สาธารณะนั่นแปลว่าช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เลยปีครึ่ง ชาวลัคนาราศีพิจิก ต้องไม่เก็บตัว ต้องไม่ทำตัว introvert อยู่แต่บ้านมีโลกส่วนตัวทำอะไรคนเดียวเพราะมีเกณฑ์รวยจากโซเชียลมีเดียจาก connection จากการเจรจาจากการพบปะมีสังคมนั่นเองครับแต่ในขณะเดียวกันนะ ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้เพราะราหูยังไงก็มีความร้ายแฝงอยู่ต้องระวัง คนดีก็มีโอกาสก็มีแต่ระวังอะไรระวังคนหลอกลวงระวังคนโกงระวังเพื่อนยืมตังค์ไม่คืนระวังเพื่อนลักหักเหลี่ยมโหดนี่คือสิ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะดาวเสาร์ นะจะโคจรออกจากเรือนพันธุแยกกับราหูนะเสาร์เนี่ยสิบสามกุมภาจะโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะเล็งเรือนลาภะ ตรงนี้เองทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะมีโปรเจกต์ใหม่มีเกณฑ์ใหม่มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะสิ่งดีๆก็มี แต่สิ่งเหล่านั้นอาจจะเข้ามาพร้อมกับภาระความกดดันลูกหลานบุตรบริวารลูกน้องลูกศิษย์อาจสร้างปัญหาให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้ในเรื่องของผลประโยชน์ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกหนักใจในเรื่องต่างๆตรงนี้มีเกณฑ์ต้องระวัง อ่าเรื่องดีอีกหนึ่งเรื่องคือดาวพฤหัส หลังจากสามสิบเอ็ดพฤษภาจนถึงช่วงวันที่ยี่สิบตุลาโคจรตรีโกณลัคนาได้ตำแหน่งธนูเกณฑ์ ได้ตำแหน่งที่สำคัญคือมหาอุดส่งผลดีในเรื่องการเงินแล้วจากนั้นครับยี่สิบตุลาเป็นต้นไปล่ะเป็นยังไงยี่สิบตุลาจนถึงกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบดาวพฤหัสโคจรลอยกลางฟ้าเข้าเรือนกัมมะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ส่งผลดีในเรื่องของธุรกิจการงานใครจะเปลี่ยนงานใครจะเริ่มต้นในเรื่องการงานใครมีปัญหาเรื่องการงานก่อนหน้านี้หลังยี่สิบตุลาเป็นต้นไปจนถึงกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะเปลี่ยนแปลงจะพลิกผันเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีเริ่มต้นในสิ่งที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเกิดความมั่นคงในชีวิตได้ ภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถือเป็นภาพรวมที่ให้คุณต่อชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างยิ่ง ก็มีบ้างแหละครับที่ต้องระมัดระวังบางเรื่องบางราวตามที่ผมพูดทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกยังมีดาวมฤตยูโคจรอยู่เรือนปัตตนิตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะปี หกหก จนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เจ็ด ปีมฤตยูเล็งดวงและอยู่เรือนปัตตนิระวังมากๆเลยเรื่องของความรักเรื่องของหุ้นส่วนธุรกิจหุ้นส่วนทางด้านผลประโยชน์นี่คือเรื่องที่ต้องระมัดระวังอีกทั้งปี หกหก ถึงปี เจ็ดสอง เป็นช่วงที่ความเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาทั้งดีทั้งร้ายในดวงชะตาของชาวพิจิก เรื่องที่คาดไม่ถึงคิดไม่ถึงก็เกิดขึ้นได้ เรื่องดีสุดร้ายสุดการปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวพิจิกเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาในช่วงเจ็ดปีนี้เป็นเจ็ดปีที่สำคัญที่สุดของชาวลัคนาราศีพิจิก ย้ำอีกครั้งตั้งแต่ปี หกหก ถึงปี สองพันห้าร้ เจ็ดสิบสอง เอาล่ะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลในภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดครับเคล็ดลับ การเปิดดวงเปิดชีวิตในปีใหม่ปีม้าทองสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีดวงดาวใหญ่ๆดาวตรีเทพย้ายทั้งสามดวงเลยครับแต่ดวงแรกที่จะย้ายคือพระเสาร์นะเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะรับดาวพระเสาร์เข้าเรือนปุตตะอย่างไรสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ผมเตรียมเคล็ดลับไว้ให้แล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนที่จะไปรับชมสิ่งที่สำคัญที่สุดใน อี พี นี้ครับต้องขอขอบคุณคาเฟ่บ้านสะออนครับเป็นร้านอาหารนะเป็นคาเฟ่ด้วย วิวทิวทัศน์สวยสดงดงามอาหารอร่อยนะครับที่หนองจอกซอยเชื่อมสัมพันธ์หนึ่งนะครับการกินข้าวกับครอบครัวดีๆแบบนี้ก็เรียนเชิญมานะครับเอาละครับเข้าไปรับชมรับฟังสิ่งที่สำคัญที่สุดใน อี พี นี้ แบบตั้งใจพร้อมๆกันได้เลยครับ
สามเคล็ดลับเปลี่ยนชีวิตให้ประสบความสำเร็จหลังพระเสาร์ย้าย ทุกท่านคงพอทราบกันแล้วนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวตรีเทพทั้งพระเสาร์พระพฤหัสพระราหูจะโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงราศีอีกครั้งหนึ่งเหมือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นปี หกแปด หกเก้า นี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนของโลกจุดเปลี่ยนของทุกประเทศจุดเปลี่ยนของมวลมนุษยชาติครั้งใหญ่ในศตวรรษรอบเป็นร้อยร้อยปีนะครับ ซึ่งพระเสาร์นี้ถือเป็นดวงดาวที่นักโหราศาสตร์บูรพคณาจารย์โบราณอาจารย์ให้ความสำคัญในการพยากรณ์ดาวพระเสาร์ถือเป็นหนึ่งในเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงร่วมกับพระพฤหัสและพระราหู ครั้งนี้ครับพระเสาร์จะโคจรเดินหน้าเต็มกำลังย้ายกลับจาก ราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนเหมือนพระเสาร์จำศีลครับพระเสาร์เข้าไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสทำให้ดวงชะตาของมนุษยชาติทั้งสิบสองลัคนาราศีนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่ชี้เป็นชี้ตุยชี้ความสำเร็จชี้ความล้มเหลวของแต่ละท่านแต่ละบุคคลได้เลยนะครับวันนี้ผมนำสามเคล็ดลับหลังดาวพระเสาร์โคจรโยกย้ายมาให้กับกัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนครับ เคล็ดลับว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อความเป็นสิริมงคล ตามโบราณอาจารย์ที่เคยได้ว่าไว้ที่ได้ถ่ายทอดกันมานะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เคล็ดลับต่อจากนี้ทั้งสามเคล็ดลับท่านสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับเคล็ดลับที่หนึ่งครับขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านในวันที่พระเสาร์ย้าย สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หาโอกาสนะครับนำพระพุทธรูปปางนาคปกซึ่งแทนด้วยพระเสาเทวาเนี่ยนะครับไปถวายแก่พระภิกษุสงฆ์นะครับร่วมกับสังฆทานและผ้าไตรจีวร แต่เคล็ดลับสำคัญครับตรงนี้ ต้องนิมนต์พระภิกษุสงฆ์เนี่ยสิบรูปตามกำลังพระเสาร์มารับพระพุทธรูปผ้าไตรจีวรและสังฆทานเพื่อเป็นการรับดาวใหญ่ดาวตรีเทพนะครับท่านอาจจะไม่ต้องทำคนเดียวอาจจะรวมตัวกับหมู่คณะในการทำนะครับแล้วก็นิมนต์พระสงฆ์ทั้งสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ในบทอันเป็นมหามงคลต่างๆเพื่อนำน้ำพระพุทธมนต์นั้นปะพรมเพื่อขับไล่สิ่งที่มันไม่ดีเพื่อเสริมความเป็นมงคลเสริมกำลังจิตกำลังใจเสริมการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตในช่วงต้นปีครับเพราะดาวตรีเทพดาวแรกที่โคจรโยกย้ายในปีหกเก้าและสำคัญมากคือพระเสาร์นั่นเองนะครับนี่คือเคล็ดลับแรกที่ท่านต้องทำที่สำคัญต้องทำในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับในสามเคล็ดลับนี้ ต้องทำในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่พระเสาร์ย้ายเท่านั้นจึงจะสำลิดผล เคล็ดลับที่สองครับขอให้กัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนนะครับ หาโอกาสทำบุญในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ด้วยการปล่อยปลาหน้าเขียงปลาที่กำลังจะโดนปลิดชีวิตปลาที่อยู่ในตลาดนะครับ จำนวนอย่างน้อยหนึ่งร้อยสิบตัวนะหรือลงท้ายจะมากกว่านั้นก็ได้ครับแต่ลงท้ายปิดท้ายด้วยกำลังพระเสาร์คือหนึ่งร้อยสิบชีวิต ในการ คืนอิสรภาพให้ชีวิตแก่ปลาเหล่านั้นนะครับยิ่งเป็นปลาที่ตั้งครรภ์ด้วยจะยิ่งดีนี่คือเคล็ดลับที่สองนะครับ เคล็ดลับที่สามครับเป็นเคล็ดลับการขอพรพระเสาร์เทวาทุกๆวันที่พระเสาร์ย้ายราศีในทุกๆประมาณสองปีครึ่งสามปีโบราณอาจารย์ได้ว่าไว้ให้เตรียมของอันเป็นมหามงคลผลหมากลากไม้ขนมที่ไม่ทำลายสรรพชีวิต ทั้งหมดสิบอย่างตามกำลังพระเสาร์และต้องเป็นขนมและผลไม้สีม่วงนะอ่าหรือสีแดงอมดำก็ได้นะครับมาตั้งบวงสรวง พร้อมด้วยบายสีมหาเทพบายสีมหาพรหม น้ำสีม่วงนะครับสีแดงอมดำก็ได้สีม่วงก็ได้นะครับเจ็ดแก้วหรือสิบแก้ว รวมถึงการที่จะบวงสรวงขอพรพระเสาร์นั้นต้องตั้งนะโมสามจบแล้วว่าพระคาถาโสมานะกริธาโทสิบจบก่อนที่จะขอพรสิ่งที่ท่านปรารถนาในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า ให้ประสบความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่าขอมากกว่าหนึ่งข้อนะครับ เคล็ดลับคือต้องขอเพียงข้อเดียว นี่คือสามเคล็ดลับ ง่ายๆ จะว่าง่ายก็ง่าย แต่การที่นิมนต์พระสิบรูป ก็ใช้คุณทรัพย์ค่อนข้างเยอะนะครับ ถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานต่อพระสิบรูป ต้องปล่อยปลาอีกร้อยสิบตัว ต้องตั้งโต๊ะบวงสรวง และโต๊ะบวงสรวงที่ผมบอกเนี่ยเป็นการบวงสรวงขอพรแบบ ย่อแบบกระทัดรัดที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่ทุกท่านสามารถนำไปทำเองได้ แต่ถ้ากัลยาณมิตรท่านใด อยากจะหาคนนำท่านขอพรนำท่านทำบุญในวาระโอกาสพิเศษ ที่ดาวเสาร์โคจรย้ายเข้าสู่ราศีมีนในรอบ สามสิบ ปีแบบนี้ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ผมอาจารย์ซันมหาทศดาราขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ สามารถมาร่วมกับผมได้ครับ วันนั้นผมจะจัดการทำบุญใหญ่รับพระเสาร์เทวาโคจรย้ายราศีด้วยการทำบุญใหญ่ครับ นิมนต์พระสิบรูปเจริญมหาพระพุทธมนต์ถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานทำบุญปล่อยปลานะว่าคาถาพิธีลอยเคราะห์ปล่อยปลาทั้งหนึ่งร้อยสิบชีวิต แล้วก็จะมีการบวงสรวงไม่เพียงแค่บายศรีมหาเทพมหาพรหมไม่เพียงของมงคลสิบอย่างน้ำสิบแก้วเท่านั้นนะครับ เราจะจัด บัลลังก์บวงสรวงอย่างยิ่งใหญ่ตามโบราณประเพณี เพื่อขอพรเทพพระเสาเทวาและทวยเทพพรหมเทวดาทั่วทั้งอนันตจักรวาลนั่นเองนะครับ ใครสนใจเข้าร่วมพิธีในวันนี้เรายังมีพิธีการในการนำวันเดือนปีเกิดของท่านมาผูกดวงตามหลักโหราศาสตร์นะครับ และผูกมัดไว้กับเทียนอาคมเทพพระเสาเทวา เพื่อ จุดในวันนั้นหลังจากพิธีบวงสรวง นะการอ่านพิธีบวงสรวงเพื่อความเป็นมหามงคล ในระหว่างพิธีจะมีการขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชร โยงสายสิญจน์ลงที่ศีรษะของทุกท่านในงานพิธี แล้วก็จะมียันเทพพระเสา ยันเกาะเพชรในระหว่างร่วมพิธีด้วย อีกทั้งยังมีพิธีการลอยเคราะห์ตัดผมตัดเล็บเศษเสื้อผ้ารูปถ่ายเพื่อเป็นการ ลอยเคราะห์ลอยกรรม เป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณอาจารย์มานะครับ ที่ถ่ายทอดกันมานะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกท่านต้องใช้วิจารณญาณ เราทำเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจทำเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วชะตาชีวิตของท่าน อยู่ในน้ำมือของท่านเอง อยู่ที่บุญอยู่ที่กรรมด้วยนะครับ พิธีการทำบุญการขอพรที่โบราณอาจารย์นั้นสืบทอดต่อกันมานี้เป็นเพียงการให้กำลังใจเสริมชีวิตเสริมดวงชะตาในอีกแง่มุมหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ดีผมขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนนะครับถ้าใครว่างใครอยากจะมาร่วมทำบุญกันอยากจะมาร่วมให้ผมเป็นผู้นำในการพาทุกท่านขอพรเทพพระเสาเทวามาร่วมกันจุดเทียนเทพพระเสาเทวาที่ผูกกับดวงชะตาจักรราศีโบราณเดิมมา มาร่วมกันครับวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ติดต่อเข้ามานะครับทางบ้านเขียวครับ แอท ไซน์ เอส ยู เอ็น ห้าเก้า ที่ขึ้นมาหน้าจอตรงนี้นะครับรับผู้เข้าร่วมพิธีครั้งนี้จำนวนจำกัดนะครับเต็มแล้วปิดรับทันทีครับ แล้วหวังว่าจะได้พบกับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับในงานพิธี ขอบคุณครับ